รุปแล้วนี่ก็คือโทรมาขอตังค์ถูกไหมถูกต้องแม่นบ่
เข้าไป
กูถือมึงตั๋วมาหลายรอบแห้งเข้าใจบ่อ้ายบ่ได้ซีเรียสเด้อเรื่องเงินอ้ายพร้อมซอยเด้ออ้ายรับปากของอ้ายอยู่แล้วว่าอ้าย
ดูจากสภาพเขาแล้วมัน ดูแล้วสภาพเขาแย่นะ
ใช่ไหม
ดูแล้วก็แย่มาก
สภาพแย่มากเลย
ฮัลโหล
ได้ยินบ่
ได้ยินอยู่ครับ
ตอนนี้มึงอยู่ไสนี่
ผมอยู่ราชดำริ
มึงไปเฮ็ดหยังอยู่ราชดำริ
อยู่กับน้องครับ
น้องคือไผ
อยู่กับน้องนะครับไปเฮ็ดงานนะครับ
น้องคือไผอธิบายชัดเจน
เขาไปบักคน เฮ็ดงานนั่นกันนะครับ
เฮ็ดงานอยู่ไส
แต่ก่อนเฮ็ดงานอยู่ไอ้นั้นอย่าง ไอ้ สายที่นะ
แล้วจังได๋วะที่นี่มึงเสีย
ครับเฮ็
แล้วน้องมึงอยู่ไสเอิ้นน้องมาคุยกับกูดิ
ดงานนั่นกัน อุ้ยป้าพี่ไปอยู่เอง
อ๋อฮัลโหล
ฮัลโหล
ผมนี่เองครับน้องตั้ม
ใครเนี่ย
อ๋อชื่อพลชื่อพลสองคน
แล้วยังไงหมายถึงยังไงเอาไอ้ตั้มไปอยู่ด้วยหรือไง
ให้อยู่กับผมนี่แหละ ก็เช่าห้อง
ฮะ
ก็เช่าห้องอยู่หาห้องให้อยู่
อะไรวะ
หาห้องให้ตั้มอยู่
อยู่แถวไหนกัน
ราชดำริ
รัตนี
แล้วทีนี้มีปัญหาอะไรยังไงไอ้ตั้มถึงโทรมา
แล้วต่อไปเอาเงินครับ
ต้องเช่าใหม่
เช่าก็
ฮะ
จะหาเงินเช่าห้องเช่า
อ้าวแล้วไหนว่าแล้วไม่ได้อยู่ด้วยห้องเราเหรอ
ไม่ได้อยู่
ฮะ อธิบายให้มันชัดเจนนี่ให้มันคุมนี่อธิบายให้มันชัดเจนตกลงว่าไอ้ตั้มจะไปอยู่กับห้องเดียวกันกับเราหรือแบบไหน เฮ้ยตอบให้ได้ดิ
ใครมัน เนี่ยมีเมียนะไอ้แต่วันนี้ห้องมันหนาบผมไปขอนอนมันก็ให้นอนทั้งนอก คืนนึง
อืม
วันนี้ยังไม่เศร้าเนี่ยมันว่า เดี๋ยวผมไปหาห้องให้
อืม
ครับ มันไม่ได้1,200
หมายถึงยังไง
ห้องหนา
หมายถึงสิไปหาห้องไหมสิไปเปิดห้องพัก
ครับผม เข้าห้องข้างกันแล้วครับ
คือตอนนี้โทรมาคือต้องการขอเงินแม่นบ่
แม่ง่าย
เปิดห้องหลายปานไหน
ให้เท่าไหร่ครับมันมัดจำ1,200อ่ะ
มัดจำ1,200
ครับ
เออแล้วก็พันขันมัดจำ1,200ก็ให้1,200ตัวเนาะ
มันค่าเช่าอีกไอ้
ค่าเช่าเท่าไหร่
1,200
1,200ก็เป็น2,400
แม่นได้
แล้วไอ้สิได้ฮู้ได้ยังไงว่ามึงได้หมองอยู่หมองนอนที่นอนของมึงชัดเจนมึงสิเอาเงินกูไปใส่โดยถูกต้องในรอบนี้อีกนี่ กูมันเบิดหลายรอบละก็มึงนี่
มุ้งหมอนเขาก็ นี่
ให้กูโทรคุยกับ
คนของแกง
ไอ้เงินมันไม่มีปัญหาดอกกูจะโอนมึงไงตอนนี้หรือตอนไหนก็ได้เงินน่ะกูพร้อมจะดูแลชีวิตมึงอยู่แล้วกูห่วงมึงนะ แต่กูอยากรู้ว่ามึงเอาเงินไปมึงจะเอาไปใส่ประโยชน์ตามที่มึงแจ้งวัตถุประสงค์กับกูบอเท่านั้นล่ะ
ไป
มึงให้กูคุยกับเจ้าของหอเลยบ่
มันไม่ได้ดูทางหอแล้วออกมาทางนอก
พ่อหยังก็ได้ออกมาทางนอก
ออกมาทางนอกนี่แหละครับไปออกมาทางรั้วมาเปิดหมวก
ฮะ
มาเปิดหมวกไอ้
ตอนนี้นะไอ้สิบอกมึงนะคุณหมอเขาโทรหากูนะณเวลานี้ร่างกายคุณกำลังมีมันเหมือนกำลังมันดีขึ้นนะคุณกำลังห้าวดองๆนะตอนนี้เนี่ย คือมึงเนี่ยตอนนี้คือมึงเหมือนกับมึงกำลังยางได้ลุกได้เดินได้นะ มึงก็เลยคือ อยากไปนั่นไปนี่บ่อยากรับการรักษา ไปทั่วทีปมึงหารู้ไหมมึงอ่ะไม่สามารถที่จะไปยืนเปิดหมวกได้มันโรคมันจะแพร่กระจาย
มันมีเงินกินข้าวแล้ว
แต่บ่มีเงินนั่นแหละก็เพราะนี่ไง คือบ่มารัก
แต่ว่าไม่ได้
ษาให้มัน
ใส่แมส ใส่แมสแล้วก็ถือกล้อง คำนับซื่อๆอยู่เส้นตำรวจเนี่ยไอ้
นั่งขอท่านก่อนไปวัดตี
ครับแม่นไอ้
สรุปแล้วนี่ก็คือโทรมาขอตังค์ถูกไหมถูกต้องแม่นบ่
ครับไอ้
อ้ายบ่ได้ซีเรียสเด้อเรื่องเงินอ้ายพร้อมซอยเด้ออ้ายรับปากของอ้ายอยู่แล้วว่าอ้ายสิซอยมึงขาดเหลือเท่าใดอ้ายสิซอยอ้ายยินดีนะ
ครับไอ้ ครับ
แต่ตอนนี้กูถือมึงตั๋วมาหลายรอบแห้งเข้าใจบ่ คันรอบนี้กูก็บ่ฮู้ว่ามึงเอาเงินกูไปเปิดห้องอีหลีบ่คันมึงเอาเงินกูไปเปิดห้องอีหลีกูดีใจกูเป็นสุขใจพร้อมอย่างน้อยๆมึงได้มีหม่องนอนแล้ว
ครับ
เข้าใจบ่
ครับผม ครับ
แต่ตอนนี้กูบ่ฮู้ว่ากระบวนการของมึงคือแบบใดบักวังหันกับเป็นไผกูก็บ่ยังบ่จัก
เฮ็ดงานนำกันครับมันเคยเฮ็ดงานนำกันนี่เขาตกงานนี่ ตกงานกับเมียเขา
มื้อเช้ามึงไปนั่งอยู่รถไอ้ป้ายรถเมล์ราชดำริบ่เห็น FC กูเขาโทรมาหากูว่าหั่นน่ะเขา
แม่นครับแม่นแม่น
ไปนั่งเฮ็ดหยังอยู่หั่น
ว่าล้อรถสาย77ครับ
รอรถสาย17สิไปไส
ไปเซ็นกันด้วยครับ
ฮะ เซ็นทรัลเวิลด์ มึงก็ไปแต่มองที่คนหลายๆเนาะต่ำซึ่งมึงโมโหเลยเนาะว่าตอนนี้ปัญหาของมึงนี่คือตอนนี้กูบ่ได้แค่ห่วงมึงแหละกูเศร้าห่วงมึงแหละกูห่วงผู้คนในสังคมเข้าใจบ่ กูต้องการให้มึงกักโตกักบริเวณรักษาโตให้มันหายไม่ไปพบปะผู้คนเข้าใจบ่น้อง
เข้าใจ
แต่มึงก็เฮ็ดให้กูบ่ได้ ตอนนี้ห่วงอะกูเศร้าห่วงมึงอะล่ะแต่กูเฮ็ดน้ำมึงก็เพราะว่าถือว่ากูเฮ็ดน้ำคนไว้แต่ในหมาเขาเอามาถิ่มให้กูเลี้ยงกูยังเลี้ยง
เข้าใจ
ก็เอาจังซี่ 2,400 ถูกต้องบ่
ครับผม
เดี๋ยวกูให้ 3,000 ไปติดโตกินข้าวนำ
ครับผม
แล้วเฮ็ดจังได๋ล่ะไอ้สิฮู้ว่ามึงเอาเงินไปเปิดห้องจริง
เดี๋ยวผมเอาเบอร์ไอ้พ้นให้
ฮะ
เดี๋ยวผมเอาเบอร์ไอ้ผมโทรหาไอ้
นี่มึงเอาเบอร์ไผโทรมานี่ตอนนี้
อันนี้นี่ของแม่ค้าครับ
แม่ค้า
ครับ
เพื่อจะเฮ็ดหยังหมายถึงให้กูโอนเงินไปบัญชีเขาบ่
แม่นครับ
ฮะ
เพราะว่าเป็นไหน้ำไหยังกินเลย
เขาจักกูบ่
รู้จักอยู่ครับ
เขาหูจักกูบ่แม่ค้า
รู้จักครับ
ไอ้ขอคุยกับเขาดิ
จะมีว่ารู้จักคนนี้
อ๋อ จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ผมจอนนี่มือปราบอินดี้ครับพี่ครับ
จ้าจ้ารู้จักค่ะ
ขอบคุณมากพี่ผมถามหน่อยพี่ไอตอนนี้เขามายืนอยู่กับใครเนี่ย
เขามายืนอยู่กับ ผัวเมียคู่หนึ่งอะค่ะ
เขามายืนอยู่กับผัวเมียคู่หนึ่ง
ใช่ที่เขานอนเขาก็ไม่มีที่อยู่เหมือนกันนะคะก็คือเขานอนตามป้ายรถ
อ๋อหมายถึงว่าก็คนจรจัดด้วยกันถูกไหม
ใช่ค่ะใช่
แล้วมันมาอ้างว่าเป็นคนทำงานด้วยกันอะไรยังไงเนี่ยตกลงมันได้แสดงว่ามันมั่วหรือเปล่าที่ว่าพี่คิดดูแล้วว่าตอนนี้ที่มันโทรมาขอเงินผมเนี่ยเพื่อจะไปเปิดห้องเนี่ยพี่คิดว่ามันมีศักยภาพที่จะไปเปิดห้องกันไหม3 คนมันเนี่ย
ไม่แน่ใจนะคะพี่แต่ว่าคือแต่หนูอยากให้มา รับตัวเขาไปดีกว่านะพี่เคยเจอเขายังคะเนี่ย
เจอแล้วผมเจอแล้วพี่นะ
อ้าวเหรอคะ
ผมเจอแล้วพี่อาจจะไม่รู้หรอกว่าเราเจอกันแบบไหนผมเจอกันยังไงผมเจอกันเมื่อวานด้วยซ้ำเมื่อวานก่อนเนี่ยพี่
อ้าวเหรอคะ แต่ดูจากสภาพเขาแล้วมัน ดูแล้วสภาพเขาแย่นะ
ใช่ไหม
ดูแล้วอ๋อแย่มาก
สภาพแย่มากเลยใช่ไหมพี่
ค่ะคือว่าจะปล่อยให้เข้าอยู่เองหนูกลัว ยังไงไม่รู้อ่ะตอนนี้ก็เหลืองแบบผอมเหลืองไปหมดแล้วค่ะ
อะไรนะฮะ
ผอมเหลืองไปหมดแล้วค่ะ
ผอมเหลืองไปหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็นี่แหละคือผมห่วงแต่ว่ามันจะได้ที่พักจริงหรือไม่อย่างไรอ่ะคือตอนนี้เข้ากับว่าเขามายืนอยู่กับพี่นี่เพียงเพื่อว่าจะมาเอาตังค์ผมไปและอ้างว่าจะไปเช่าห้องกันถูกไหม แล้วดูท่าทางสองคนผัวเมียคู่นั้นจากที่พี่มองเห็นณเวลานี้ก็คือดูแล้วน่าจะเป็นบุคคลจรจัดเช่นกันยังไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งถูกป่ะครับ
ค่ะใช่
ก็นี่แหละคือปัญหาที่จะต้อง
ปัญหา
เอางี้แล้วกันพี่ นะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะโอนตังค์ให้พี่ให้เขา3 คนได้กินข้าวกัน600 บาทนะ พี่ฝากเอาตังค์ผมให้เขา3
ได้
คน600ก่อนนะครับ
600ก่อนจ้ะ
นะฮะเรื่องต้นนะพี่นะ
ค่ะได้ค่ะได้
คือผมให้เขาอย่างน้อยๆให้เขาได้รอดตายเพื่อมีเงินกินข้าวกินน้ำก่อนนะพี่เนาะ ส่วนเรื่องที่พักนะผมขอคุยกับมันอีกทีนึงอันนี้คือเบอร์พี่นะ
ค่ะได้ จ้ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมขอคุยกับน้องมาหน่อย
ได้ค่ะ เดี๋ยวคุยกับน้อง
ด้วย
ฟังอ้ายเด้อ
ครับผม
เรื่องแรกอันดับแรกนะ
ครับ
จากข้อมูลที่อ้ายรับทราบมานะ
ครับ
เบื้องต้นอ้ายให้เงินมึงติดโต600 บาทซื้อข้าวซื้อน้ำสู่หมู่มึง2 คนเลยกิน ไว้ติดโตก่อนเด้อ600 บาทเด้อ
ครับ
และส่วนห้องพักนะ ถ้าตั้มสามารถหาที่พักและเช่าได้นะ ต่อสายเจ้าของหอให้คุยกับพี่
ครับผม
เอาตามนั้นต่อสายเจ้าของหอให้คุยกับพี่ ไม่มีใครสามารถจะมาโกหกพี่ได้หรอกณเวลานี้กูโทรให้เพื่อนกูไปเช็ควิ่งไปเช็คแป๊บเดียวยังได้เลยว่ามึงอยู่ไหนกันจริงหรือเปล่า เขตพื้นที่นครบาลเขตพื้นที่เก่าของพี่อยู่นะไอ้น้อง
ครับผม
พวกพี่เยอะขอแค่กูเอ่ย เอาเป็นว่าณเวลานี้นะไอ้ห่วงใยมึงอะกูไม่ได้ห่วงแล้วแหละตอนนี้กูกำลังห่วงใยคนในสังคมผู้คนรอบข้าง ซึ่งเขาไม่รู้นะว่ามึงเป็นอะไรอยู่ตอนนี้ถูกไหมตามหลักที่แท้จริงมึงควรเข้าไปรับการรักษา โรงพยาบาลที่รักษามึงได้นะเวลานี้ก็คือกูที่เซ็นเป็นผู้ปกครองมึงเป็นญาติมึง แต่มึงปฏิเสธการรักษาแล้วมึงไปเดินตะเวนเพ่นพ่านแบบนั้นอ่ะมันไม่เหมาะสมไอ้น้อง แต่ที่กูช่วยตอนนี้กูช่วยเพราะว่าถือว่าเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอาเป็นว่าเบื้องต้นมือนี่จักหน่อยหลังจากว่างสายล่อเอาเงินกับเอื้อยเพิ่น600 บาทไว้กินข้าวมึงกินข้าวหรือยัง
ยังครับ
ฮะ
ยังครับ
ยังเนาะเอาฟังเดี๋ยวกูจะเอื้อยเขาซื้อข้าวซื้อน้ำให้มึงกินกูละเอาเงินกูติดโตไว้600 บาท ตามนั้น กูขอคุยกับเอื้อยเขาดิ
ฮัลโหล
พี่ผมรบกวนอีกหนึ่งเรื่อง
จ้ะ
ถือว่าทำบุญร่วมกับผมเดี๋ยวผมโอนตังค์ให้พี่600ให้มันติดตัวแล้วผมจะโอนเพิ่มไปค่าข้าวกล่อง4 กล่อง150โอ้3 กล่องกล่องละ50รวมค่าน้ำค่าข้าว3 คนให้เขาได้กินข้าวนะพี่สงสารเขา
ได้ได้ค่ะ
รบกวนพี่เป็นธุระให้หน่อยนะ ซื้อข้าวกล่องอาหารตามสั่งแถวนั้นแถวบ้านพี่อ่ะ
ได้ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคแล้วก็แจ้งเขาด้วยว่าหากหาที่ห้องพักได้บอกให้โทรกลับหาลูกพี่ชื่อจอนนี่มือปราบให้ผมได้คุยกับเจ้าของห้องพัก
โอเคได้ค่ะ
เอา ตามนั้นนะพี่เนาะ
ก็สรุปว่าเดี๋ยวพี่จะโอนเงินมาให้หนูทั้งหมดกี่บาทคะ
750 บาท
750 บาทก็คือว่าให้เขา600แล้วอีก150นั่นก็คือว่า
ให้ไปซื้อข้าวซื้อน้ำ
ให้ซื้อ ข้าวกล่อง
ข้าวกล่อง3เขาอยู่กันกี่คน
อยู่3 คนนะคะ
3 คนให้เขาได้กินทั้งสามคนนะ
ให้กิน3 คนใช่ไหมโอเค
ให้กิน 3 คน
ค่ะ
โอเคพี่ขอบคุณมากแล้วแจ้งเขาด้วยว่าถ้าเจอห้องพักจริงและสามารถมีศักยภาพเปิดห้องพักได้จริงให้โทรหาผม
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะจัดการเป็นธุระเรื่องค่าห้องให้อีก
ค่ะได้ ได้ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามเอาเป็นว่า เอาตามนั้นแหละพี่บอกก็คือ
งั้น
ให้เขาถ้าได้ห้องจริงให้โทรมาให้เจ้าของห้องโทรมา
ค่ะ
อันนี้มันมั่วแล้วมันอ้างชื่อเพื่อนมันเพื่อนมาหลอกเอาตังค์ผมแล้ว
ค่ะค่ะก็แล้วแต่ดุลพินิจนะเพราะว่าพี่จอนนี่ก็เป็นตำรวจ
โอเคดุลเอาเป็นว่าดุลพินิจผมชัดเจนแล้วกันด้วยประสบการณ์
ค่ะค่ะโอเคค่ะ
รู้เรื่อง ครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วผมจะนำเรียนพี่น้องผม FC ที่โทรทักมาเป็นพันๆเป็นหมื่นๆนะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้สนใจตัวเขาหรอกไอ้ตั้มนะฮะณเวลานี้นะฮะก็ปล่อยหางไปแล้ว แต่ความห่วงใยก็คือที่เกิดขึ้นก็คือห่วงใยคนผู้คนรอบข้างคนในสังคม ที่เขาไม่รู้เนี่ยอย่างเหมือนพี่คนนี้คงอาจจะไม่รู้นะที่มันไปนั่งอยู่ด้วยอาจจะรู้จักผมแต่ไม่รู้เรื่องราวของตั้มวังดูณเวลานี้อัปเดตเวลานี้ว่าเขาเป็นอะไรป่วยเป็นอะไรนะฮะ สิ่งที่ช่วยเหลือนะครับเงินทอง ความห่วงใยก็เพียงแค่ว่า แต่สัตว์ต่างๆผมยังเลี้ยงเลยอันนี้คือคนนะครับ ก็ถือว่าทำบุญทำทานไปนะครับกุศลนี้ที่ผมสร้างขอทุกท่านที่รับชมและติดตามผมเป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ชั่วโมงนี้ผมก็สภาพจิตใจแย่ครับลูกเมียก็กักตัวนอนอยู่โรงพยาบาล นะครับใช้ชีวิตตัวคนเดียวอยู่กับ ลูกน้องนะครับน้องๆที่ทุ่งนานะฮะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้หลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ปวดหัวนะฮะ ครับตามนี้ครับด้วยความเคารพครับสวัสดีครับผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับ